สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเดินทางด้วยรถไฟไปจังหวัดเชียงใหม่กันจ้า
ก่อนออกเดินทางเราก็แวะเดินที่ตลาดหน้าสถานีรถไฟนะคะ เป็นตลาดโต้รุ่งข้างสถานีที่มีของกินขายเยอะมากทุกคน เราเป็นครั้งแรกที่ได้มาเดินเลยค่ะ เดินเพลินมากๆเลย มีแต่ของน่ากินทั้งนั้น เราก็จะซื้อของไว้กินจุ๊บจิ๊บนะคะ ระหว่างรอขึ้นรถไฟค่ะ
นี่ตอนนี้ก็ได้หนึ่งอย่างแล้ว จะดูกันว่าจะได้อะไรอีก ของเยอะมาก ตอนนี้เราก็นั่งรออยู่ที่สถานีรถไฟนะคะ เดี๋ยวรอรถไฟมาพร้อมกับของกิน เย้
สำหรับการเดินทางจากพิษณุโลกไปเชียงใหม่ของเราครั้งนี้ ขึ้นเป็นรถไฟเร็วขบวน หนึ่งศูนย์เก้า ออกจากพิษณุโลกเวลา สองทุ่มสามสิบเจ็ดนาที ถึงเชียงใหม่ตอนตีสี่ค่ะ
คือสภาพเรานะคะ ตอนมาถึงเชียงใหม่ ก็หลับบ้างไม่หลับบ้าง เอ้ยหนาวมากทุกคน เสื้อแบบขนาดอย่างหนานะ เอาไม่อยู่ มาถึงก็ซื้อเต้าบิง กินก่อนนะ ร้อนๆนะไม่งั้นไม่ไหวอะ หนาวมาก นี้เราก็มานั่งรถแดงนะคะ เพื่อที่จะไปกินโจ๊กสมเพชรค่ะ ก็ เลือกที่จะนั่งรถแดงนะคะ เพราะว่าเราเช็คราคาว่าโบก็อยู่ประมาณถูกสุดก็หกสิบหกบาท หรือว่าถ้าปกติก็ประมาณ แปดสิบห้านะ แล้วก็ถามพี่รถแดงเขาก็เรียกเราร้อยหนึ่ง ซึ่งเราก็ต่อแล้วแปดสิบบาท แต่เขา บอกว่าไม่ได้นะ เราก็ คิดในใจก็ไม่ต้องรอโบนะคะ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะจ๊ะ โจ๊กสมเพชร มาหาของกินร้อนๆคลายหนาว นี่ดูหมู ชิ้นหมู หมูก้อนกลมๆน่ากินมาก แล้วก็หิวเลย น้ำขิงมาด้วย น้ำขิงร้อน เอ้ยร่างกายต้องการความร้อน อืม กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินกันไปที่ขนส่งช้างเผือกก็ไม่ไกลมากประมาณกิโลหนึ่งได้ เพื่อที่จะไป หารถ ไม่รู้จะเป็นรถเมล์หรือรถตู้ที่จะไปต่อที่เชียงดาวกันค่ะ เชียงใหม่ ตอนกลางคืนก็ไม่ได้น่ากลัวมากนะคะ จริงๆก็ไม่ได้กลางคืนมากละพระก็เริ่มบิณฑบาตละ มีคนมาวิ่งออกกำลังกายกันแล้วด้วยจ้ะ เราก็เลือกที่จะเดินตรงฟุตบาทที่คันคลองเอา เพราะว่ามัน แบบว่าทางมันเดินง่ายกว่า เดี๋ยวนี้เขา ปิดทางตรงนี้แหละ ก็ดีเหมือนกันนะ ไม่รู้ปิดชั่วคราวหรือว่าปิดตลอดไป เราข้ามถนนไปฝั่งโน้นนะคะ เราก็จะเจอตลาด เจอร้านขายของกินเยอะเล
เดี๋ยวหาของใส่บาตรพระก่อนเนอะ
ย นี่หันก็ ไม่เหงาเลยจ้า ของกินเต็ม เป็นที่ขนส่งช้างเผือกแล้วนะคะ เดี๋ยวรอขึ้นรถที่จะไปเชียงดาวกันค่ะ มีมาจอดหนึ่งคันละ อย่างนี้เลย ซื้อตั๋วรถนะคะ ตรงตู้นี้ สี่สิบหกบาท รถเที่ยวแรกออกหกโมงเช้า ถึงเชียงดาวแล้วจ้ะ เอาขนมจีบเจ้าเอาขนมจีบค่ะ เอาผสมสีกัน
เอากี่ไม้
ไม้เดียวค่ะ รู้สึกมันอุ่นเลย มันอุ่นอุ่นไป
เฮ้ย
ตอนนี้ผู้ร่วมทริปของเราก็เดินทางมาสมทบเรียบร้อยแล้วค่ะ นั่นก็คือพี่ต้านั่นเอง เราก็มาเติมพลังกันด้วยเครื่องดื่มร้อนๆกันก่อนนะคะ เพื่อรอรถมอเตอร์ไซค์เช่าค่ะ ที่ร้านนี้ก็เรียกว่าร้าน Mountainaille นะคะ เป็นร้านที่สวยบรรยากาศดีค่ะ ขนมเค้กก็อร่อย นั่งพักที่คาเฟ่ไม่นานรถมอเตอร์ไซค์เช่าก็มาส่งรถเราค่ะ ค่าเช่าเพียงวันละ สามร้อย บาทเท่านั้น เราขอยืมหมวกกันน็อกมาด้วยนะคะ ขี่ซิ่งเที่ยวรอบเชียงดาวเลยค่ะ ก่อนที่จะไปขึ้นรถที่เขาจะมารับในรอบบ่ายเพื่อไปที่บ้านนาเราใหม่นะคะ มุมนี้ก็เป็นมุมหนึ่งของเชียงดาวที่เรายังไม่เคยขับเข้ามาเลยค่ะ ปกติก็จะแค่ขับรถผ่านถนนด้านนอกนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นถนนด้านในที่เรียบทางเส้นนั้นค่ะ จะเป็นหมู่บ้านแล้วก็คาเฟ่ และมุมนี้ก็เป็นมุมที่เราเจอโดยบังเอิญค่ะ วิวสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อไปดูกันค่ะ
เราก็มาถึงแล้วค่ะ Hey Now Cafe and Restaurant สวยมาก นี่รถที่จะพาเรา ไปบ้านนาเราไหม เขาก็จะมาจอดให้เราถ่ายรูปจุด ต้นไม้ก่อนที่เราจะขึ้นไปบนดอยหลวงค่ะ เย้ ฮะ เรื่องถ่ายรูปเป็นเรื่องรอง เรื่องกินเป็นเรื่องหลัก <laughs> กินก่อน ถ่ายทีหลัง เย็นชื่นใจ เอาไหม
อาหารเย็นของเราวันนี้กับวิวหลักล้าน มาดูกันค่ะว่ามีเมนูอะไรบ้าง อ่ะใกล้ๆเลย อันนี้ไข่เจียว อันนี้เขาเรียกว่าน้ำพริกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าเป็นน้ำพริกของคนที่นี่ แล้วก็ผัดกะหล่ำปี แล้วก็ต้มจืดฟักใส่ไก่ แล้วก็นี้มีข้าวสวยร้อนๆ แล้วดู อาหารมื้อนี้กับวิวแบบนี้สิคะ ฟินมากค่ะ หลังจากรับประทานอาหารเย็นเสร็จค่ะ เราก็มาเดินเล่นสำรวจบริเวณพื้นที่บ้านนาเราใหม่นะคะ ที่นี่ก็จะมีร้านขายของชำแล้วก็อาหารพื้นเมืองค่ะ เป็นที่อยู่ของชนเผ่าลีซูนะคะ แต่เขาก็จะเปิดเป็นโฮมสเตย์ให้กับผู้ที่ผ่านไปมาได้เข้ามาพักผ่อนแล้วก็เยี่ยมชมวิวดอยหลวงเชียงดาวค่ะ ที่นี่ราคาห้องก็จะไม่แพงนะคะ จะตกที่คนละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท รวมอาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้าแล้วค่ะ ที่บริเวณมุมนี้นะคะ ปลายสุดเราก็จะมองเห็นพระอาทิตย์ตกด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีให้เช่าชุดเผ่าลีซูถ่ายรูปด้วยค่ะ เพื่อสัมผัสบรรยากาศ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย อาหารเช้าของเราวันนี้ค่ะ มาเสิร์ฟแต่เช้าเลย มีโอวัลติน กาแฟ ไข่ต้ม แล้วก็ ต้มร้อน เดี๋ยวรอสว่างกันนี้ก่อนค่อยมากินกัน สวัสดีแบบเรียวๆ กับผู้ที่ไม่อยากลุกออกจากผ้าห่ม
ผมตายเหมือนกัน
และอาหารเช้า
ใครมาพูดอย่างนี้เหมือนกันนะครับแม่งไปก่อนเลยแต่ว่า
และ
พูดมาก่อนเลยทั้งที่
เชียงดาวยามเช้า ที่หมอกกำลังก่อตัว
อ่า เรียบร้อยก่อนผมเลย
ไหม <laughs>
อ่าเอออ่าคือด่าด่าหรือเปล่าแต่ต้องได้อะไร
และชีวิตผู้คนที่กำลังเริ่มต้นขึ้น
เออสุดท้ายแกตายก่อน
สำหรับการมาพักผ่อนที่บ้านนาเราใหม่ของเราในครั้งนี้นะคะ ก็ตั้งใจว่าจะเป็นการมาพักผ่อนเต็มที่เลย แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ไม่เยอะด้วยนะคะ ทำให้เราเหมือนได้ ทำ social detox ไปในตัวเลย เป็นการที่แทบจะไม่ได้เล่นมือถือ หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาที่เราอยู่ที่นี่ก็เรียกว่า ไม่ได้โซเชียลเลยแหละ เพราะว่าไม่ค่อยมีสัญญาณนะ แต่มันก็ดีนะ มันทำให้เราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆ ได้ใช้เวลาแทนที่จะอยู่กับหน้าจอ เราได้มองไปที่ภูเขาอย่างเต็มที่ แล้วก็ได้ปฏิสัมพันธ์กับผู้คนนะคะ ก็สำหรับทริปนี้ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ทานข้าวเช้าเสร็จแล้วก็จะลงไปที่ท่ารถเชียงดาวกันต่อนะคะ โดยที่รถก็จะมารับเราที่เวลา เก้าโมงเช้าค่ะ ก็ถ้าใครอยากมาก็แวะมากันนะ
ถึงเชียงดาวแล้วอย่าลืมกิน ซาลาเปาเชียงดาวนะคะ มันอร่อยมาก อ่ากินกระดาษเขาไปแล้วด้วย